โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่าสิจับหำไว้บักคือมาทางพี่แล้วเนาะอันนี้
นานนานนานบอกแล้วว่ากำหำมันไว้มันสิล่ม
กระดาษกำหำไว้สิลมอยู่นี่นะ แม่ว่าสิเอามากินกับข้าวกินเบิดสับป่าแม่
แม่ แม่ไม่
เอาแม่สิกำไว้แม่ยันตัวลม แม่นี่แม่จะไปคั่วป่า
นี่ ถ้าตลบมาข้างหลังต้องสิเจออันนี้ ถ้าตลบถ้าตบเท่ไปข้างหน้าพี่สิกำหำจะไว้
จะจับ
แม่ยันตัวลมโอ้ยเนาะ
จะจับ จับตัวไหน
เขาจะเอามาเกตเอาเลยมันมันนี่มีนี่
มันมีห้างแตนเทียนแล้วไหน
มันสิกุมแม่แล้วแม่
เอาเตี้ยคือมาขนของลงมาซอยหมูเหรอลูก
เหลือ
อุ้มแม่ลงไปแบบนี้
พวกที่เขานี่ อืมเดี๋ยวนะปากกา
อ่ะสองอัน กลุ่มนี้นี่ก่อนปากกาบ่ฮู้เด้
เอา
กล้าอยู่ใส่แบบนี้
ตัวเขียนจังได มันอยู่วัดพุ่นบ่ลงไปเอา
บ่เหลือเอาขึ้นมานำอยู่ไหม
จักเด้อนี่แม่บ่ได้เบิ่งเด้อ
มันสิมีเด้ เบิ่งดูหาเบิ่งดู
มีบ่
บ่เห็นเลยตัวนี้ สารเฮาด้วยเนาะ สารเฮาอยู่แล้วเนี่ย
อ่ามีบ่บ่เด่นเด่นดิ
เฮ้ย โอ้ โอ้ฮ้อนขนาดเลย ได้ละ
เห็นแล้วบ่
เห็นละเห็นละ
นั่นนั่น
กระดาษกระดาษ
กา
อืมกล่องคือเป็นนั่นนี่เนาะ
ปากกาแม่สิเอา ปากกา ลากไปจากคนทั่วจะตู้ไว้ไปสุดมันสิกาแก่
ผมไหวงามงามพัก
หกสิบหมดนี่นี่จะกระบอกงูละห้าสิบ กระบอกอ่อนบักซอนก็หกสิบ
เอากางเกงเขาให้เจ้า
ไม่เอา ทำเคยที่ไหน ถึงว่าหนู
เออ ไอ้เสื้อเฮ็ดเบียกเลย มา ไอ้สร้างสองสร้างแต่ละ
ไปแม่สร้างต่อ
ต่อเด้อต่อจากหมู่บ้านเด้อ
เดี๋ยวละปลาเด้ เอาเอา
ปลาปลาที่ใส่บูด
ปลาใส่กะละมังไว้ละบ่แม่จะได้คั่ว
ที่ใส่ที่ที่
เอาเอาปลาใส่กะละมังไว้แม่จะคั่ว ใส่
ดินออกจากกระถาง
ดินออกจากถัง
อุ้ย จะปล่อยมัน
ยังปลาบูบ่ยังบ่ตายบ่
กับบูทอง
บูทองเป็นอะไร
บูทองกับกับบูสีทองตัว
บ่เอ้ามันมีมันมีพันธุ์มันพร้อมอะ
นี่ตัว
ตากันตากันอยู่ใส่